สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเค ชูมาแล้วก็โกยะนะครับ อันนี้จะเป็นเสื้อที่เคให้ชูมานะครับ ตอนนี้ใส่แล้วนะครับ I never finish any แล้วก็นี่นะครับเสื้อที่เคให้โกยะ
You and Shuma.
I'm with stupid นะครับนี่ วันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ไปกินของแพงๆแล้วนะครับผมจะมากินของที่ถูกมากๆนะครับ ก็คือกินซูชินี่เอง ก็เขาบอกว่า หนึ่งร้อย เยนก็คือ หนึ่งร้อย เยน ซึ่งประมาณแค่ สามสิบ บาทต่อ สอง ชิ้นนะครับ หนึ่งจานก็มี สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งมันถูกมากๆ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะกินร้อยชิ้นนะครับผมไม่รู้ว่าไหวไม่ไหว นี่นะครับผมไม่มีภาษาอังกฤษนะครับเผื่อใครสนใจจะมาอูระซูชิตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็ต้องเราคิวที่ สามร้อยสิบสอง นะครับผม ตรงนี้นะครับเขียนว่า self service นะครับก็คือให้ช่วยตัวเองเลยว่าจะกินอะไรนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มธรรมดา นี่จะเป็นเบียร์นะครับ เบียร์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เครื่องดื่มพวกเป๊ปซี่อะไรก็จะอยู่พวก green tea right like Pepsi green tea something in here นี่นะครับถึงแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบหมุนๆไปเรื่อยๆ เห็นไหม
お前も頼んでいくで。あかんってお前。
และที่นี่ก็สามารถออเดอร์ได้ด้วยนะครับผม ถ้าเราสั่งอันนี้มันจะมาข้างบนตรงนี้ ซึ่งมาจากเชฟ แต่ถ้าตรงนี้คือหยิบตอนไหนก็ได้ เราเริ่มสั่งกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะกินไหวไหมร้อยชิ้นหรือร้อยจาน เดี๋ยวลองดูว่าจะไหวแค่ไหนนะครับ นี่ shrimp
The big one.
How much is it? one hundred yen? one hundred yen? So cheap. Okay, eat it.
いただきます。お前醤油いらん。
The whole thing. <laughs>
みたいな。
อืมแซลมอนต่อเอ
Okay, can I, can I take it?
มีปลาปลากระเป้าด้วยครับ ปลาปลากระเป้านะครับ puffer fish นะครับนี่เดี๋ยวเรามากิน time lapse กันแป๊บหนึ่งจะได้กินแบบถนัดถนัดนะครับหนึ่งสองสามเริ่ม
Run.
สี่สิบกว่าจานแล้วนะครับ ถามความเห็นหน่อย How do you feel now? Are you full?
Not yet.
เนี่ยประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ครึ่งทางแล้วนะครับผม ห้าสิบ จานก็คือ หนึ่งร้อย ชิ้นแล้วนะครับ ถือว่าผ่านแล้วภารกิจแรกนะครับ ก็ถือว่าผ่านในภารกิจนี้แต่รอไปดูก่อนว่าร้อยจานจะไหวไหมมา โอโตโร่นะครับผม นี่เย้
どこに？
<laughs> Full? No, ชูมา you can. ห้าสิบจานแล้วนะครับ เออร้อยชิ้นแล้วร้อยกว่าชิ้นแล้วชูมา Don't let me down.
That's good. I love it.
อืมหกสิบแล้วนะครับผมตอนนี้อุทดิมาเต็ม กินต่ออร่อยแต่เริ่มอิ่ม ไม่ได้ อืมตอนนี้กินได้ประมาณเจ็ดเออแปดสิบจานแล้วนะครับผมนี่ คือเปลี่ยนเป็น stack ละสิบห้าแทนจากสิบนะครับให้เพราะว่าที่ที่มันไม่พอแล้วนะครับนี่เยอะมากปุ๊บ แล้วคราวนี้เราก็เพิ่ง ตอนนี้เริ่มอิ่มกันทุกคนนะครับสามคนก็เลยเล่นเกมขึ้นมาก็คือให้เป่ายิงฉุบนะครับหนึ่งสองสามใครแพ้ หยิบอีกจานนึงหยิบอีกจานนี่ตอนตอนนี้ชูมาโดนอีกสองแล้วครับ โอเค let's let's try again last one one two three go
That's good. Yeah. I like corn. Jackie.
No, it's, but I have two plate. <coughs> You have to you have to. Okay, good. นี่นะครับกำลังเล่นเกมอีกรอบนะเก้าสิบแล้วนะครับผม <coughs> Hold on hold on. คือคือตอนนี้อธิบายก่อนว่าเราเล่นกันมาหกเกมแล้วนะครับก็คือใครแพ้แบบจะได้กินแบบไอ้เยอะๆอย่างเงี้ยมาที่เป็นมากินะครับผมที่แบบมีสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้คือกินกันไม่หมดนะครับนี่โกยาแพ้สี่ตาติดนะครับตอนนี้มีอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> ต้องกิน แล้วเคเมื่อกี้เป่าชนะไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับอ่ะ again
最初はグー、あい、あい。
<laughs> ชูมา go go eat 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 กำลังเครียดนะครับตอนนี้กำลังเครียด <laughs> ช่วย นี่นะครับแยกมาเป็นจานละสิบนะครับสิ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 บรวมทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับอันนี้เหลืออีกสองจานเท่านั้นซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่หนึ่งชิ้น สองจานนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยจานนะครับ ในที่สุดภารกิจเราก็สำเร็จ Mission complete
เย้
คราวนี้เราจะลองมาหยอดเอ่อถาดลงไปนะครับจานลงไปนะครับ เราก็จะดูว่าเราจะได้รางวัลไหมครับนะ มา five
Softball. You can get ダメ。
เย้
No, we lost.
เอ่อ รอบแรกไม่ผ่านนะครับ
ああ、
いや、わからんわからん。
おおお
โอ้โอ้โอ้
おい。
We won.
Yeah.
โอ้ ได้มาแล้วนะครับ Can you open it? What inside?
Sushi. Oh.
อ๋อเป็นรูปซูชินะครับผมมีใครอยากได้ไหมเอ่ยเป็นพวงกุญแจเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดร้อยจานเนี่ยจะได้ไอตัวเนี้ยมาทั้งหมดกี่จานนะครับ บิลนะครับออกมาแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับประมาณ สามพัน กว่าบาทเองนะครับกินไปทั้งหมดสองร้อยชิ้นนะครับหนึ่งร้อยจานนะครับแล้วก็ได้ไอตัวเนี้ยไอกลมๆนี่มาทั้งหมดสามอันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับไป follow ที่ Twitter เค วาย underscore เอฟ ซี นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาติดต่อไปแล้วก็แจกไปทีนะครับกิจกรรมเล่นง่ายๆก็ไปตามติดต่อในเพจ Twitter เอาดูนะครับไม่รู้ว่าจะแจกยังไงนะครับแต่ก็ไปติดตามพี่เขาได้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับตอนนี้อิ่มมากๆ Are you full?
Yeah, sure. Too full. But it was good though.
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปนัมบะนะครับแต่ขอจบวิดีโอนี้ก่อนเอาไว้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now go to work, bitch.